มา โอ้ดังไปปะวะ กูโดนด่าแน่เลยสภาพ มานาฟี วันนี้จะมารีวิว skill ย้ำว่า skill ของมานาฟีกัน จะสวยจะดีจะเลิศขนาดไหน ไปดูในเกม อ่าโอเค หึเดี๋ยวทำไมมันมีเหมือนเสกลูกน้องมาด้วยวะ ไม่เข้าใจเพราะ passive อะไรก็ไม่ได้อ่าน เนื่องจากกูอ่านไม่ออกเป็นภาษาจีน ทำดู skill หนึ่งกันดีกว่า อ่า เป็นการสาดน้ำ สาดน้ำตรงกลางนั่นเอง โอ้ย เอ้ย โหยแอนิเมชันโดนตีมึนๆด้วยเอ้ย น่ารักดี น่ารักดี ไอ้ตัวนั้นหน้ามันทำอะไรได้วะเนี่ย เรียกมันรับ damage ก็ไม่ใช่ มาดู skill สองดีกว่ามา อ๋อ เป็นการแบบ เสกน้ำ แล้วก็เรียกลูกน้องเพิ่ม โอ้ skill หนึ่งกี่รอบ ปึ๊บ วิดน้ำโป้ มันไม่เชิงวิดอะเหมือนแบบเสกน้ำมาฟาด ลูกน้องหายไปหนึ่งตัว แล้วก็มีปลาไป สังเกตดีๆจะมีปลาเวียนอยู่บน รอบๆศัตรูตัวหนึ่ง เออ ulti ดีกว่ามา อืม ulti ก็เหมือนการเรียกไคโอก้าเข้ามาตีไหม เออ เหมือนไคโอก้าเรียกไคโอก้ามาตีอ่ะ แล้วก็มีการเต้นด้วย เต้นเรียกพลัง น้องกลายเป็นเชียร์ลีดเดอร์สุดน่ารัก ว้าว อ่า ก็ มานาฟี่ก็มีแค่นี้ อืม skill หนึ่งเป็นการ สาดน้ำ แล้วก็จะตี มอนตัวเดียว เป็นเดี่ยวตัวเดียวเลย ส่วน skill สองจะเป็นการ เอ่อโจมตีด้วยน้ำเหมือนกัน จะตีแบบเดี่ยวเหมือนกัน แต่ที่พิเศษคือจะเรียกลูกน้องมาหนึ่งตัวด้วย ส่วน ไอ้ skill ที่มีปลาเวียนอยู่รอบๆ เอ่อ ที่มีปลาตัวเล็กๆเวียนอยู่ไอ้ข้างๆ ศัตรูอ่ะ เออ อันนั้นไม่แน่ใจเป็น passive ติดตัวหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแบบใช้ skill เสร็จแล้วก็ค่อยมา เอ่อเสกปลาไปเวียนรอบตัว หรือแบบ มาปุ๊บคือมีปลาเวียนรอบตัวเลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เพราะก็กูอ่านไม่ออกและตัวนี้ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟไทย กูก็เลยแปล skill ให้ไม่ได้ หรือมันมีแต่กูตาถั่วมองไม่เห็น อันนี้ก็ไม่รู้ อ่ะโอเคก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ก็ ไม่มีคลิปลง กูเลยมาทำนี้แหละ